ความเดิมต้นเล่าจาก Crazy Craft นะครับผมคือว่าเราได้ทำการออกไปเพื่อตามหาสิ่งของต่างๆมากมายนะครับในที่สุดผมก็ได้เจอกับ lucky block นะครับผมแล้วเราก็เปิด lucky block จนได้ของเทพๆมาแต่ว่าในที่สุดเราก็ได้ใช้ของเทพนั้นกับบอสจนหมดแล้วนะครับผมแล้วกลับมาหมู่บ้านโอเคไปดูว่า part นี้เป็นไงต่อไปนะครับไปดูกันเลยสวัสดีครับผมมีผมสองชาตินะครับผมวันนี้ไก่ฟุกแล้วนะครับนะคุณฟุกมาดูว่าวันนี้เราอยู่ในอะไร
ฮะ
เราอยู่ในไหนฟุก
ในเคซี่ครับครับผม
อ๋อคือคือแบบอยู่ไหนอะเวลาที่คุณเวลาที่คุณทำคลิปอะคุณจะทำตัวหน้าเบื่ออย่างนี้ไม่ได้คุณฟุกนะเอาช่างแม่งเหอะโอเคครับวันนี้เราอยู่ใน Crazy Craft นะครับนะซึ่งในวัน Crazy Craft ในวันนี้นะครับผมเราจะทำการสร้างขวานก่อนนะครับซึ่งขวานครั้งนี้นะครับที่เราสร้างมี damage ทั้งหมดถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับผมร้อยสาม damage เอาง่ายคือขวานที่แบบตีทีเดียวตายนะครับฟุกลองลอง
แรงนะน่ะ เอา
ตีทีเดียวตายจริงด้วยวะ
เสียงตกเลยไอมอน
<laughs> ทีพีมาทีพีมาเก็บของดีเมื่อกี้
ดีพีอะไรดีพีอะไรที่อยู่ใกล้กันเลย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยดูจะ
นี่คือขวานที่ตีทีเดียวตายครับทุกคนครับเรียกไอ้เหี้ยเพื่อน เอ บี ซี มันยังไม่หมดกันหนอนเลยว่ะมันนึงมันยังแค่แค่กันหนอนอยู่เลยโอเคครับผมซึ่งนอกจากความขวานตีทีเดียวตายได้นะครับยังทำที่ขุดที่เราสามารถไอ้ที่ขุดอะใช้
โอ้โห
sugar cane นะครับผมทั้งหมดเก้าอันนะครับในการสร้างที่ขุดที่ตี damage ร้อยหนึ่งได้เลยนะครับผมเรียกว่า item นี้เนี่ยประโยชน์ขั้นสูงมากเลยนะครับนะแม่เออ
เนี่ยดูดิ
damage ร้อยหนึ่ง sugar cane เก้าอันนะทุกคนคือแบบเป็นอะไรที่หาง่ายมากนะ sugar cane เก้าอันป่ะคุณฟุกครับ
แล้วมันแรงด้วยครับ
วันนี้นะครับเราจะไปทำการตัดไม้กันดีกว่าคุณฟุกเรามา
แล้วก็ทำรั้ว
ทำรั้วนะครับผมวันนี้เราจะทำรั้วคือจาก part ก่อนที่เราบอกทำรั้วก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับนะก็ในที่สุด
ใช่มันไม่มีขวาน
นี่ไงโอ้โหคุณดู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  โอ้ดูดูดูตัดไวมากอ่ะดูดิ
ไวจัด
แน่อุ้ยเสียงอะไรวะ อีก เสียงอีกา
เอ้ย
อะไรเพื่อน
ม่อนตัดตัดไม้ไปนะเดี๋ยวเก็บดอกป๊อปปี้แป๊บนึง
มึงไม่มึงมึงไปหา sugar cane ดิจะได้ทำเป็นที่ขุดนั่นด้วย
เออได้ได้ได้
sugar cane ไอ้ไงเพื่อนเพื่อนอยู่นู่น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 อันนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่เกราะด้วยนะมึงอ่ะเดี๋ยวตาย
ไอ้ตายโหมันชูชูกาเคมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันไม่ฆ่าพวกหรอก
กูหมายถึงไอ้ต่อไอ้ตัวที่มันอยู่ระหว่างก่อนระหว่างที่มึงไปเนี่ยมันจะฆ่ามึงหรือเปล่า
เฮ้ย พึ่งพึ่ง พึ่ง
มีหลายตัวด้วยไม่ใช่แค่พึ่ง แม่
ว่ายน้ำกันดำน้ำแม่งเลย
ครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะทำการล้อมรั้วหมู่บ้านแล้วก็จีบสาวนะครับนะเราจะดู skill การจีบสาวน้องฟุกเนี่ยว่าน้องฟุกจะจีบสาวเป็นหรือเปล่านะครับหรือว่าแบบจะแห้วแห้วเหมือนเดิมนะครับน้องฟุก
ใช่ เฮลละมั้ง
เอ้ย
เอาไว้ง่ายไม่ต้องคิดอะไรเยอะให้ดอกไม้ไปก็จบๆมันต้องอะไรเยอะเลย
เฮ้ยหมายถึงผมหมายถึงโลกจริง
โลกจริงเหรอโลกจริงผม
เออผมหมายถึงโลกจริง
ผมไม่รู้ดิผู้หญิงผมไม่ยุ่งแล้วอะ
<laughs> อยู่ผู้ชายเหรอโอ้โอเคเพื่อนกูเปิดรับนะไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่ก็ไม่ยุ่งแล้วผู้หญิงอ่ะ
โลกนี้เปิดรับแล้ว โอ้โหโอเคนะครับตอนนี้โลกเราก็เปิดรับ แอล จี บี ที นะฮะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเหยียบพ้องเหยียบเพศไป
ก็มันมีสามอันเองวะเดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มไหม
ใช่เหรอ
เออมันดอกไม้สามอันเองแหละ
หาเพิ่มดิครับคุณรออะไรล่ะฮะ
เออเดี๋ยวหาเพิ่มให้
คุณจะรอเลยล่ะคุณฟุกฮะเฮ้ยมันทำนั่นได้ปะไม่ได้โอเคเฮ้ย บี ซี ไม่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในบ้านนี่เต็มเลยมาครับทุกคนเราทำการล้อมรั้วหมู่บ้านกันต่อนะครับซึ่งการล้อมรั้วหมู่บ้านนี้นะครับก็จะเป็นใช้เจ้านี่นะครับผม Castle Castle Bar Y นะครับหรือว่าเป็นอ่าโอ้โห เป็นรั้วนะครับผมเป็นรั้วไว้กั้น monster เข้าหมู่บ้านนะครับ
รั้วผี รั้วกันผี
เออรั้วกันผีนะครับผมคือรั้วนี้สามารถกันได้หลายอย่างมากนะครับนอกจากผีนะฮะยังมีสิ่งหลายสิ่งที่สามารถกันได้นะครับซึ่งนี้เรา
ขนาดกันพวกเราเองยังกันได้เลย
ใช่มันสามารถกันเราเองได้ด้วยภูมิจากการทำเหี้ยและกันตัวเอง เออ
<laughs>
ขอร้องละคุณฟุกเอ้ยเราไม่พูดคำหยาบกันนะคุณฟุกครับเพราะว่าตอนนี้นะครับรู้สึกว่าผู้ปกครองนะครับผมจะจะมาคอยนั่งคอยดูคลิปเราแล้วแต่รู้นะครับผม ฉะนั้นนะครับเรื่องคำหยาบนี้
ใช่ใช่ ซอฟๆลงหน่อย
อาจจะซอฟๆลงนะครับผมอาจจะลดลงบ้างนะครับจากครั้งก่อนๆที่ผมอาจจะแบบพูดว่าไอ้ตืดไอ้ตืดอย่างเงี้ยนะผมอาจจะต้องลดลงนะครับเพราะว่าเด็กๆอาจจะดูเยอะขึ้นนะครับผมเรียกว่าเป็นการอัปเกรดช่องของพวกเราด้วยนะฮะจากช่องตอนแรกๆที่ดูแต่ว่าเสื่อมทรามไร้จริยธรรมไร้ไร้อารยธรรมนะครับผมแบบพวกแบบอุกะอุกะอุกะอย่างเงี้ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นคนดีขึ้นของสังคมนะครับทำการ
อ่า ใช่ใช่ เสื่อมทรามว่ะ เออคนดีทำรั้วรอเอ้ยวางรั้วรอเลยเดี๋ยวหา sugar cane ให้
ได้เลยเพื่อน
วิ่งหาอยู่
ผมร่วมทำใกล้เสร็จแล้วครับคุณฟุกครับเฮ้ยแต่
แล้วก็
แล้วผมต้องทำที่ทำทำเป็นแบบประตูทางเข้าอย่างเงี้ยนะ
หืม ทางเข้าเหรอ
เออเป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านแม่ แบบเอาไว้ให้กาดมาคอยกันนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราทำการเอาเจ้าสิ่งนี้วางต่อนะครับเนื่องจากว่ามันคือรั้วที่โหดที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับแต่ว่ามันทำอะไรหนอนไม่ได้หรอเพื่อน
ทำอะไรนะ
ทำอะไรหนอนไม่ได้เลยรั้วเนี่ย โอ้ยหนอนยักษ์
ฮะหนอนยักษ์เหรอ
โอ้ตัวบักเอกเลยเพื่อนตัวแม่ง
ตัวเอกเลยเหรอ
เออบักเอกแบบไม่รู้จะพูดไงอธิบายเขาอธิบายไม่ถูกเอาว่ามันบักเอกแล้วกันบักเอกเลย
โอเค
คือคุณฟุกครับคุณรีบทำไปนั้นมาเร็วๆครับไอ้ที่มันเอาไว้ขุดดินนะครับถ้าเราทำที่ขุดดินได้ชีวิตเราจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับในการ
ยังหา sugar cane ไม่เจอเลยเนี่ย
กำจัดหนอนโอ้โอ้โอ้เอาดีไอ้แค่ชูไอ้แค่
เห็นแค่อันนั้นเดี๋ยว
sugar cane คุณหา sugar cane ไม่เจอนะคุณฟุก
หาไม่เจอ
คุณควรที่จะพิจารณาตัวเองใหม่สักนิดนึงครับคุณฟุกนะการการที่คุณหา sugar cane ไม่เจอเนี่ยคุณฟุก
คนไม่เจอเดี๋ยวเจอแต่
แม่
lucky block เนี่ย
เราควรที่จะมีอะไรที่มันเรืองแสงเอาไว้ในการใช้กับหมู่บ้านเพราะฉะนั้นเราควรที่จะไปหา torch นะครับผมซึ่ง torch
เผาเด้ยเผาหมู่บ้านเนี่ยจะได้เป็นจะได้เรืองแสง
อะ เออดีดีดีความคิดความคิดก็เหี้ยแหละ
<laughs>
เนี่ยคุณฟุกคุณต้องให้ผมพูดคำหยาบเนี่ยนะ
เอ้ย เจออีกหมู่บ้านแล้วว่ะเพื่อน
ใช่เหรอใช่ sugar cane ไหม
ไม่เจอ
โอ้มูด้าวะ <laughs> มูด้าเพื่อนโอเคครับตอนนี้เราทำการหา
เออ
sugar cane ผมได้มาห้าอันละคุณฟุกได้กี่อัน
และมีสามอันอ่ะ
แปด
อีกอันเดียว
ขาดอันเดียว what
อีกอันเดียวไหมวะเอออีกอันเดียว
ขาดแค่อันเดียวทุกคนรอนะรอแค่นายคนเดียวเลยนะเพื่อนนะตอนเนี้ยฟุกคิดดูทุกคนรอคุณคนเดียวคุณฟุก
อย่ากดดันดิเย็ดเค
ผมไม่ได้กดดันผมแค่บอกว่าทุกคนอ้าวผมเจอเหรียญโยนเหรียญปาฏิหาริย์
เย็ดเค อะไรอ่ะ มีเหรียญเหรียญให้โยนเหรียญอ๋อ
ว้าว แอปเปิลแอปเปิลโอ้โหแอปเปิลแอปเปิลทองเต็มหมดเลยทุกคน
ว้าว
ของเขาดีจริงแม่โอ้โหนี่ครับนอกจากเอาแอปเปิลแล้วต้องขโมยเอียคอนข้างในด้วยนะครับที่ผมหา sugar cane มาร้อยรอบผมยังไม่เจอเลยสักอัน ผมวิ่งมาร้อยโลไม่เจอ sugar cane เลยเจออยู่ห้าหกอันเนี่ยฟุกกลับบ้านเลยก็ได้มาอาจจะไม่อาจจะยังไม่ได้
อืม ก็บอกแล้ว อันเดียวเองไม่นานหรอก
เออ อันเดียว อันเดียวที่บ้านน่าจะมีมั้ยถ้าจะไม่ผิดถ้าผมจะไม่ผิดนะเออกลับบ้านมาเลยเพื่อนกลับบ้านมาเลยเฮ้ยเราน่าจะตัวเราจะเอาน้องน้องบีเวอร์นะครับตัวบีเวอร์เราบัฟทีพีหาป้า ผมอยู่ใกล้หมู่
เอาก็บอกให้กลับบ้าน
ก็ผมอยู่ใกล้หมู่บ้านเหมือนคุณนะ นี่คุณนี่โธ่
ไปไหนไปด้วยกันเลยจบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย โอ้คุณ เนี่ยหมู่บ้านอีกสองร้อยเมตรนะคุณ เอ้ยเราอย่าลืมเก็บดอกป๊อปปี้มาด้วยนะครับเราจะได้เอาไปจีบหญิงนะ
ไปไหนไปด้วยกัน เก็บมาต้องเก็บมากองหนึ่งกับยี่หกอันอะเยอะปะ
เชเต้เยอะดิเฮ้ยคุณคุณคุณจะมีผู้หญิงกี่คนครับเนี่ยเรารักเดียวใจเดียวนะครับโอ้
โอ้ยเยอะเอาเยอะๆเลย
คุณรักเดียวใจเดียวดิ
เราไม่เราไม่ได้เอาเขาไอ้นี่
อ๋อเอา
เราเอาเขามาเป็นบอดี้การ์ด
เราจ้างเขาใช่ป่ะเป็นการแบบไฮเป็นการจ้างแทน
<laughs> เออเป็นการจ้างมาแล้วแหละเอ้ยผีวะ
นั่นแหละ ไม่ใช่ผีหนอนคือจุดที่เราจะเข้าเนี่ยครับไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับคุณฟลุก จุดที่เราเข้าอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ครับผม
วิ่งครับผมถ้าไม่อยากจะทุบรั้ว
วิ่งดิ
นี่ตรงเนี้ยโอ้โหแล้วมันจะมีรวมศูนย์รวมพลังหนอน ต้องไปหาน่ะอย่างที่ผมบอกว่าต้องไปหาที่ขุดมาแล้วมาทำลายหนอนทิ้ง
สุดลง
ไม่งั้นมันจะไม่งั้น เอ็น พี ซี ก็จะยิงอยู่เนี่ยเรื่อยๆขาดเดียวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวิ่งหาเดี๋ยวผมวิ่งหานึง เดี๋ยวผมกลับมาคุณฟลุกคุณรออยู่บ้านแหละเดี๋ยวผมทีพีมาแม่ต้องให้ผมไปหาอีกแล้วคุณฟลุกเนี่ยนะ
โอ้ก็ช่วยหาแล้วมันไม่เจอทำไง
ไปเพื่อนเอ้ยเพื่อนฆ่าฆ่าฆ่าพวกนี้ฆ่าพวกนี้ด้วย
ฆ่าอะไรไม่มีอาวุธเลยตอนเนี้ยเค
เออ ไม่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 
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไฟ มันคือไฟฟลายนะครับผมหรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าเจ้าหิ่งห้อยใช่เมื่อเราฆ่าหิ่งห้อยเราจะได้ท็อตมานี่เห็นไหม
หิ่งห้อยเออหิ่งห้อย อ๋อมันอ๋อมันก็ฟาร์มง่ายเลยอย่างเงี้ย
ใช่เราสามารถเอาท็อตมาได้ง่ายๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะดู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  นี่โอ้โห
โย
ทำไมเพิ่งฉลาด ไอฉลาดน้อยไอตีนท็อตนี่คือเป็นท็อตที่ดีกว่าท็อตธรรมดาเนี่ยนะ
เอ็กซ์ตรีมท็อต พัดเก่าๆเราก็มานั่งหาวิธีทำโอ้โหอะไรไม่รู้ Ender Pearl อะไรก็ไม่รู้
โอ้ในที่สุด
ไม่ไหว
ในที่สุดผมก็รู้ว่าหิ่งห้อยคือสิ่งมีประโยชน์นอกจากให้นอกจากให้ความสวยงามในอัมพวาแล้วนะครับยังมีความสามารถที่จะให้แสงสว่างกับเราด้วยมาเราเตรียมท็อตวางก่อนเพื่อนหมู่บ้านเราต้องสว่างเราจะได้ปลอดภัยจาก monster
แบ่งกันแบ่งกันวางปะล่ะ
ไม่อะมันมันมันจะหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่อันเองเออสุดแล้วสุดท้ายเลยสุดท้ายสุดท้ายมาตรงนี้กัน
เออ
โอเคท็อตหมดแล้วครับผมถ้าอยากได้ท็อตอีกก็ต้องรอหิ่งห้อยมันเกิดไอ้หิ่งห้อยเกิดแล้วข้างหน้าเดี๋ยวผมไปตามผมไปตามหาก่อนนะไปตามหาเจ้า
ไปดิ
sugar cane ก่อนน่าจะมีรถเนาะมีรถนี่สบายเลยเนี่ยผมคิดว่ารั้วเนี่ยคือ
ชูก้าเคน
sugar cane เนี่ยครับจากการที่ผมคิดคือจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเฮ้ยพวกผมจีบหญิงก่อนคุณแล้วกันนะโอเคครับผมจะทำการจีบสาวๆให้น้องๆดูนะครับวันนี้นะครับผมจะสอนวิธีการมีแฟนแบบง่ายๆนะครับเออคุณผู้หญิงครับคุณสวยจังเลยอ่ะเออผมจีบได้ไหมครับว้าว ว้าว โอ้ my god ผมผมจีบผู้หญิงได้แล้วคุณ สวัสดี ผมจีบเพิ่มได้ไหมครับว้าวโอเคแล้วดอกไม้ดอกไม้สีเหลืองนะครับผมมันสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับคุณผู้หญิงของเรานะครับเปลี่ยน
เก็บเพิ่มว่ะ
skin ได้นะครับให้กลายเป็นแบบว่ามุ้งมิ้งสดใสตามที่เราต้องการเลยนะครับเอาง่ายมันก็คือก็คือ makeup นะครับผมดอกไม้สีเหลืองเออผมชอบลุคนี้ ป่ะโอเคครับมาในตรงจุดนี้นะฮะข้างล่างนี่จากที่เขียนไว้ต้องมี sugar cane ถ้าไม่มีล่ะถ้าไม่มีก็ถ้าไม่มีก็ทำใจแล้วกันนะ
แย่
ก็ไม่รู้จะทำไงละต้องทำใจ
ทำใจ
ทำใจไม่ให้รักเธอ เฮ้ยผมรู้แล้วทำไมคุณหา sugar cane ยากเพราะผมก็ไม่เจอเหมือนกันว่ะคุณฟลุ๊กเฮ้ยมันหายากไปเปล่า
มันก็ยาก
หายากเกินไปไหม
เลย
ไม่ไม่ไม่ผมว่ามันไม่ควรจะหายากนะ sugar cane อะไก่แค่ sugar cane เนี่ยคุณคิดว่ามันหายากคนฟุกฮะ
หาเลยหาเลยหา
เฮ้ยผมเจอสาวเอลด้วย เอ้ย
อืม
จีบติดแล้วสาวเอลโอ้โหตอนนี้มีสามคนนะครับ girlfriend เรียกว่ามันไม่เรียกว่า girlfriend มันเรียกว่าเป็นเหมือนเพื่อนสาวมากกว่านะครับ
อืม
เพราะว่าแบบเขาก็ช่วยเราสู้ใช่ปะล่ะจริงๆก็คือจะเป็นออกแนวเพื่อนสาวมากกว่าเป็นแนวแฟนเพราะถ้าเกิดเป็นแฟนคือแบบเราไม่ให้แฟนเราแบบออกรบหรือว่าแบบ
ใช่ใช่ เราต้องปกป้องเขา
เออแบบด้วยความที่แบบเราต้องปกป้องซึ่งกันและกันอ่ะเข้าใจปะแต่แบบเพราะฉะนั้นเราจะไม่ชวนกันออกรบอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าทำงานอยู่บ้านดีกว่าทุกคนทั้งสองคนเนี่ย
เออ เออ feel มานั้นแหละ
ก็คือแบบ เป็นช่วยกันขายของอะไรเงี้ยขายของที่บ้านนะ
แต่อันนี้มันเพื่อนมากกว่าวะ
เออ ใช่เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตีแฟนใครตีแฟนใครอุ้ยปลาหมึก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 
เออ
ที พี หา ที พี หาคุณนะคุณฟุก เนี่ยพอผม ที พี มาไว้แฟนจะไม่ตามมา ถ้าผม ที พี แฟนจะไม่ตามมาครับก็คือเราห้ามเราห้ามที่จะ ที พี หรือว่าห้ามที่จะบินด้วยความเร็วสูงใช้ The Flash อะไรเงี้ยแฟนจะหายไปนะครับผม
ไอ้ดีเขาตามไม่ทัน
ใช่เขาตามไม่ทันครับเขาตามพลังงงคุณไม่ทันใช้แบบขึ้นยาที่พริบตาแล้วแฟนตามทันเหรอเชื่อนี่เงี้ยถ้าเกิดตามทันว่ามันไม่ใช่ไม่น่าใช่คนละมันจะเป็นอะไรแบบสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยนะ
นี่ก็ไม่ใช่คนแล้วนะเนี่ยอ่ะ
ทำไม
เนี่ยมัน warp ตามมอนได้เห็นปะ
ใช่เหรอว้าเหรอ
เออลองดูสังเกตดูสังเกตวิ่งเร็วๆดิ
ผมไม่
หน้าไปจะได้เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริงๆ
มัน warp warp จริง
เพื่อผมต้อง เพื่อผมต้องออกเซิร์ฟเข้าใหม่ใช่ไหมผมถึงจะเห็นถือว่าถือว่าแฟนผมตามแล้วกันนะโอเคครับเดี๋ยวผม
เออ เอาไว้เขาตามเรา
โอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการ craft ก่อนแล้วกันนะทุกคน craft shovel ก่อนนะครับ มา
ได้แล้วเหรอ
ได้ละ
โอเค
คุณหนอนดีกว่าเพื่อนโอ้โห หนอนอยู่ไหนวะไหนหนอนวะเฮ้ย ไหนหนอนวะเฮ้ยเพื่อน นี่ไงเราขุดเราขุดดินแถวนี้หมดเลย เนี่ยเพื่อนนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้หนอนยักษ์หนอนยักษ์เหรอวะใช่ปะ
เออหนอนยักษ์หนอนยักษ์เอ้ยกูตีผิดกูตีผิดเพื่อนทีพีมาทีพีมาเอาของทีพีมาเอาของ
เฮ้ย
โอ้หนอนยักษ์โอ้ยขอโทษตีผิดแล้ว
เสร็จเสร็จแล้วบอก เสร็จแล้วบอก
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกันเสร็จแล้วกันเสร็จแล้ว
ลอยได้ด้วยเนี่ย
เออ เออเอ้าผมเป็นค่ายบีซีทิ้งไปเวล โอ้โอ้โอ้ ใครเนี่ยคุณยิงผมทำไมเนี่ยคุณ ทีพีมาเพื่อนทีพีมาทีพีมาไอ้ปื้มไอ้ไอ้ฟุกทีพีมาเลย
ถามแล้ว
เฮ้ยดูเอฟซีมันเริ่มยิงผมแล้วว่ะคุณดูดิ นี่
อืม
เฮ้ยหนอนหนอนอยู่หนอนอยู่ หนอนยังอยู่หนอนยังอยู่จะล้างเผ่าพันธุ์หนอนก็วันนี้แหละ ผมต้อง
หนอนยักษ์
โอเคตาย ครบละเอ้ยมันมันยิงยิงอยู่อ่ะเพื่อน มันในนี้มีอีกเหรอ เฮ้ยมันยิงแฟนผมเปล่า คุณคุณยิงแฟนผมเฉยเลยคุณ ทำไมทำตัวแบบนี้เอ้ยพวกคุณเก็บรองเท้าขอรองเท้าผมคืนหน่อยครับคุณฟุก
อ่ะ
คุณมาครับคุณฟุกเอาชุดชุดคุณครับเอาไป นี่ เรา เอ็น พี ซี ก็สงบสุขนะครับจะเว้นกาดที่ตายกันหมดแล้วนะครับ
ตายดิแม่งโดนทั้งอะไรก็ไม่รู้
มันมันโดนมันส่วนใหญ่มันโดนเราตีตายเว้ยคือ damage เราอ่ะมันแรงไปไง damage อุปกรณ์เราอ่ะตีทีร้อยสองร้อยอ่ะ แรงจะจัดอ่ะ
เกิน
แม่โอ้โหอย่างน้อยก็กำจัดพิษภัยได้ก็แบบอัปเกรดหมู่บ้านได้แล้วนะวันเนี้ยนะเออเก่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวหาเดี๋ยวค่อยหาพวกทรงพวกเสื้อให้เดี๋ยวค่อยปั๊มของให้แล้วกันนะไอ้นี่ไงเจอเสื้อเจอเสื้อแล้วเสื้อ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  นี่ไอ้จริงมึงเอามึงเอามึงเอาขวานตีก็ได้นะ
เออมา เออเอาขวานจบกันเลย damage ต้องสาม ไม่เป็นไร
เออว่าขวานน้องขวานเนี่ยดีสุดละโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาทำการหาแฟนนะครับเราก็ได้แฟนมาแล้วนะครับผมแล้วก็
กี่คนวะเนี่ย
สองสามสามคนสามคน
โอ้ฮอตจัดฮอตจัด
ธรรมดาเพื่อนๆนะครับได้แฟนมานะครับนอกจากได้แฟนมาเราก็จะทำการล้อมรั้วหมู่บ้านเสร็จแล้วก็กำจัดหนอนแล้วก็ปักท็อตในหมู่บ้านนะครับผมที่ปกติเราจะไม่ได้ปักกันนะครับนะในคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้คือพวกคุณคนดูและคนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับโอเคคุณฟลุ๊กตอนนี้ถึงเวลาเลือกคอมเมนต์แห่งปีแล้วนะครับเอามาปักป้ายนะครับผม เดี๋ยวป้ายที่บ้านแป๊บ
เออ
ป้ายที่บ้านโอเคป่ะเดี๋ยวคุณส่งคอมเมนต์มาให้ผมเลยนะครับในช่อง Discord นะครับผมเคสเดี๋ยวตัดไปตอนคอมเมนต์ดีกว่าครับเอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงคอมเมนต์นะครับผมช่วงปักป้ายประกาศนียบัตรนะครับวันนี้นะครับคอมเมนต์ของฟุกนะครับคือน้อง น้องอะไรนะ
ฟรี
พิมพ์มาพิมพ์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 
สั่งอะไรนะ เออ F I
E F E I S A N G ไฟซัง
ไอ้ ถุย F E
นะครับผมคอมเมนต์ว่าทำไมพี่ทำไมพี่ฟุกรักพี่ม่อนจังอ่ะคำตอบเป็นน้องฟุก
เออไฟซังโอ้ เดี๋ยวทำไมพี่ม่อนรักพี่ฟุกจังไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อเหรอใช่เหรออ๋อเพราะแบบเพื่อนผมอะครับผมก็รักเพื่อนผมทุกคนนะครับนะ
เออ
เออของผมนะครับผมจากคุณอธิคมนะครับผมภูน่านะครับเพราะว่าคนนี้นะครับผมเขาให้คำตอบกับอาปิสอะคือบอสที่เราไปเจอ part ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าอาปิสอะคือเทพในตำนานของอียิปต์แล้วก็เป็นอวตารของวัวนะครับผมก็คือเป็นเกี่ยว
อวตารหัว
ก็คือเอาง่ายๆคือเป็นเทพของอียิปต์นะครับถ้าแปลสั้นๆโอเคครับก็สำหรับ part นี้นะครับจบไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและกด subscribe ด้วยนะครับส่วนช่องฟุกใต้ description นะครับไปคอมเมนต์กันได้นะครับผม
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ bye วู้
บ๊ายบายวู้